ราชาไม้เท้าเป็นไพ่ที่สื่อถึงความเป็นผู้นำนะ และเกียรติและศักดิ์ศรีใจกว้าง เป็นคนที่คล่องแคล่วว่องไวฉลาดหลักแหลม มีลักษณะความเป็นนักวิชาการ เป็นคนที่มีความรู้ เป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ แล้วก็เป็นคนที่ชอบวางแผนชีวิตให้กับตนเองและคนรอบข้าง คาดการณ์เหตุการณ์ในอนาคตได้เก่ง ไม่ค่อยพลาดนะ เป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ดี เป็นคนที่มีคำพูดและฐานะ ที่มีความน่าเชื่อถือทางสังคม เป็นคนที่เป็นผู้ที่มี อนาคตไกลอ่ะ เป็นคนที่มีการปรับตัวและทำตัวให้กลมกลืนกับสภาพแวดล้อมได้ดี มีเพื่อนฝูงมากมาย เป็นคนชอบเข้าสังคม ด้านการงานเป็นคนที่มีไฟในการทำงาน ผู้ใหญ่ให้การสนับสนุน ทำให้ประสบความสำเร็จ เหมาะกับการรับราชการ ทำงานในองค์กรหรือบริษัทที่มั่นคง ทำงานธุรกิจของตนเองนะคะ ด้านการเงิน การเงินไม่เดือดร้อนค่ะ ขยันในการทำงานหาเงิน ด้านความรักเป็นคนที่มีเสน่ห์ มีคนมารักมาชอบ แต่ชอบเป็นผู้นำอีกฝ่ายหนึ่งนะ ทุ่มเทให้กับเรื่องงานมากกว่าเรื่องความรักค่ะ ทำนายจรก็มีผู้ใหญ่ มีผู้ใหญ่ผู้ชายในการสนับสนุนและช่วยเหลือประสบความสำเร็จในเรื่องของงาน ระยะเวลาโอกาสการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือมีโอกาสเป็นเจ้าของกิจการ